ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจแบ็กเติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ทำการสอนอัพค่าพลังหรือว่าแนะนำแนวทางการอัพค่าพลังของนักเตะที่มีมาแจกฟรีในส่วนของวันนี้นะครับ ก็มาดูแล้วกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างแล้วก็อัพยังไงกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาดูทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เรามาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงแพ็คของ FC Barcelona ที่มีมาแจกฟรีนะทุกคนย้ำนะครับว่าเป็นการเปิดฟรีทั้งหมด 3 ครั้งเลยด้วยกันนะครับ มีมาทั้งหมด 5 คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยเปดรี้ครับทุกคน อันซูฟาตินะครับ ราฟินยาทุกคน อังเดรคริสเตนเซนนะครับ และก็เซอร์จี้โรเบโตนะครับ อันนี้คือ 5 นักเตะของ FC Barcelona ที่มีมาแจกฟรีทั้งหมดนะทุกคนก็มีการแจกฟรีทั้งหมด 3 ครั้งเลยด้วยกันนะครับ ก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของแนวทางการอัพค่าพลังกันบ้างแล้วกันนะครับ เริ่มที่คนแรกครับทุกคนมาตำแหน่งของกองกลาง CMF นะครับสำหรับเจ้าหนูเปรี่ก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับ จะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 97นะทุกคนแล้วก็เหลือแต้มอัพ playstyle 1แต้มเลยด้วยกันนะครับสำหรับเปรี้ก็มาใน playstyle ของ Creative Playmaker นะคนก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาคนที่2เป็นเซอร์จี้โรเบโตทุกคน มาตำแหน่งของแบ็คขวาหรือว่า RB นะครับก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันนะครับ จะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 93 นะครับ แต่ว่าไม่เหลือแต้มในอัพ playstyle นะครับสำหรับเซอร์จี้โรเบโตก็มาใน playstyle ของ Offensive Wing Back นั่นทุกคนหรือว่าตำแหน่งของ Wing Back อะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับ และต่อมาคนที่ 3 เป็นอันซูฟาติมาตำแหน่งปีกซ้าย LWF ก็ทุกคน ก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 97 และก็เหลือแต้มอัพ playstyle 1แต้มเลยด้วยกันนะครับสำหรับอันซูฟาติก็มาในสไตล์ของ Prolific Winger คนก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับ มาดูต่อคนที่4แล้วทุกคนสำหรับคนที่ 4 เป็นในส่วนของอังเดรคริสเตนเซนนะครับมาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CBF คนก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 96 ครับทุกคนแต่ว่าไม่เหลือแต้มให้อัพ playstyle นะครับสำหรับอังเดรคริสเตนเซนก็มาใน playstyle ของ Build Up คนหรือว่ากองหลังตัวสร้างเกมอะไรประมาณนี้นะครับปิดท้ายด้วยคนสุดท้ายเป็นราฟินยาคนมาตำแหน่งปีกขวา RWF นะครับก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 96 ครับทุกคน ในส่วนของราฟินยานะครับมาในสไตล์ของ Prolific Winger คนหรือว่า ปีกอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 96นั่นคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ 5 นักเตะของ FC Barcelona ที่เป็นการแจกฟรีสำหรับเฉลิมฉลองแชมป์ของลาลิกาสเปนนะครับก็เปิดได้ทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันทุกคนก็เปิดได้ใครกันบ้างก็สามารถอัพตามที่ผมไล่เรียงไปได้เลยนะครับสำหรับการแจกฟรีในส่วนของ FC Barcelona นะครับ ก็คือมีการแจกฟรีจากล็อกอิน 1 ครั้งทุกคนเลยก็ไปทำการเล่นอีเวนต์อีก 2 ครั้งเลยด้วยกันนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเลยแล้วกันนะครับว่าเปิดได้ใครกันบ้างทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.